สวัสดีครับ สวัสดีคอบอลทุกทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มทางบอยหนึ่งครั้งพร้อมแนวทางดีๆครั้งนี้ทั้งหมดสามคู่เลยนะครับสำหรับเมื่อคืนนี้นะผมใครที่ได้ติดตามผมก็น่าจะได้บวกกันนะผมทั้งในไลฟ์สดที่ให้ไปทั้งหมดหกคู่นะครับผมแล้วก็จะเป็นทางหน้าช่องอีกสามคู่นะผมก็ได้กินเต็มทุกคู่เลยนะครับในกลุ่มก็สเต็ปแตกด้วยใครที่อยากเข้ากลุ่มกับผมนะกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับวันนี้มาจัดให้นะผมก็เป็นบอลเบลเยียม First Division A นั่นเองนะครับผมเป็นคู่ KAA เกนนะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางชาลูลัวนั่นเองนะครับเกนนะครับผมฟอร์มห้านัดหลังสุดเนี่ยเขามาตรฐานถือว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะห้านัดหลังสุดเก็บชัยชนะได้สองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองส่วนทางชาลูลัวเนี่ยฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับผมชนะสองแพ้ไปสามแต่ถ้าให้มองเรื่องสถิติคู่นี้ที่เคยเจอกันนัดล่าสุดก็เป็นทางชาลูลัวเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทาง KAA เกนนะครับผมชนะมาได้สองประตูต่อหนึ่งนั่นเองนะครับแล้วมาดูนัดล่าสุดของทาง KAA นะครับผมก็เพิ่งชนะทางคอไทยมาได้ถึงสองประตูหนึ่งก่อนหน้านั้นบุกไปเยือนทางยูไนเต็ดเซนนะผมในบอลถ้วยเบลเยียมนั่นเองนะแพ้มาสี่ประตูศูนย์แล้วฟอร์มในบ้านเขาก่อนหน้านั้นเสมอสตองดักดีเอสนะครับผมแล้วชนะเซอร์เคิลบุ๊กมาได้สองประตูต่อศูนย์นะแต่ถ้าให้มองโดยรวมแล้วฟอร์มในบ้านสามนัดหลังสุดคือไม่แพ้ใครเลยนะผมชนะไปสองเสมอไปหนึ่งนั่นเองกับการกับทางชาลูลัวนะผมนัดล่าสุดก็ชนะเซอร์เคิลบุ๊กมาได้สองประตูหนึ่งก่อนหน้านั้นนะครับผมก็บุกไปเยือนทางยูเพนนะผมชนะมาได้ สองหนึ่ง แล้วแพ้อันเดอร์เลตคาบ้านนะผมแต่ถ้าให้มองโดยรวมสามนัดหลังสุดก็ชนะสองแพ้ไปหนึ่งนะครับแต่ถ้าให้มองในเรื่องลำดับตอนนี้นะผมก็ต้องบอกเลยว่าทาง KAA เกนนะผมอยู่ลำดับที่ดีกว่านั่นเองตอนนี้อยู่ลำดับที่ห้านะผมเกตทั้งหมดยี่สิบนัดชนะไปสิบเสมอสี่แพ้ไปหกแล้วจบสกอร์ได้ถึงสามสิบสี่ประตูแต่เฉลี่ยของการเสียประตูเนี่ยเขาหนึ่งนัดมีแน่นอนนะผมเสียแน่นอนหนึ่งประตูกลับกันกับทางชาลูลัวนะครับผมสิบเก้านัดชนะแปดเสมอหนึ่งแพ้ไปสิบจบได้ยี่สิบหกประตูแต่เสียไปถึงสามสิบสองประตูนะเท่ากับว่าเกมรับของทางชาลูลัวดูมีปัญหามากเลยถ้ามองจากคู่นี้จริงๆนะผมก็ต้องบอกเลยว่าสองทีมนี้นะผมมีเกมรุกที่ดูดีกันทั้งคู่นะผมเฉลี่ยของทาง KAA เกนเนี่ยก็หนึ่งนัดถ้าเปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็มันหนึ่งประตูครึ่งนะครับผมส่วนทางชาลูลัวเนี่ยหนึ่งนัดมีแน่นอนหนึ่งประตูแต่ข้อเสียในของทางชาลูลัวที่เราเห็นได้ชัดเจนคือเกมรับที่มีปัญหานะครับส่วนทาง KAA เกนนะครับผมก็หนึ่งนัดเสียหนึ่งประตูเหมือนกันถ้ามองจริงแล้ววันนี้นะครับผมก็บอกเลยว่าสกอร์สูงไม่ต้องคิดมากเลยครับผมมองว่ายังไงก็จบสูงแน่นอนนัดนี้ขอจิ้มไปที่สกอร์สูงได้เลยนะครับอ่าแล้วมาดูอีกหนึ่งคู่นะครับผมก็เป็นบอลโคปาเดเลนะเป็นคู่บียาริวเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางเรอัลมาดริดนั่นเองนะครับเบียริวนะครับผมฟอร์มห้านัดหลังสุดนะเก็บชัยชนะได้ถึงสี่นะผมเสมอไปนัดเดียวนะผมเสมอนัดล่าสุดนั่นเองส่วนทางมาดริดนะผมฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะสามแพ้ไปสองนะครับมาดูสถิตินัดล่าสุดที่เจอกันนะครับผมก็เป็นในลาลิก้านะผมเป็นทางเบียริวนะที่เฉือนชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะเตะในบ้านเบียริวด้วยนะครับแล้วมาดูนัดล่าสุดของทางเบียริวนะบุกไปเยือนเซลตาบิโก้นะผมจบเสมอแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่าชนะมาดริดมา สองหนึ่ง ชนะบาเลนเซีย สองหนึ่ง เท่ากับว่าฟอร์มในบ้านสองนัดหลังสุดคือชนะหมดเลยนะครับกับกันกับมาดริดนะผมก็เพิ่งแพ้บาร์เซโลนามาถึงสามประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นนะครับผมบุกไปเยือนเบียริวอย่างที่ผมบอกไปนะผมบุกไปเยือนทางคาเซเลโนนะครับผมชนะมาได้หนึ่งศูนย์แล้วบุกไปเยือนทางเรอัลบายาโดลิดชนะมาได้ สองศูนย์ นะครับถ้าให้มองจริงแล้วนะผมถ้าให้มองในเรื่องลำดับในลีกเนี่ยก็เป็นทางเบียริวนะอยู่ลำดับที่ห้าส่วนทางมาดริดนะอยู่ลำดับที่สองนะผมแต่ถ้าให้มองฟอร์มโดยรวมช่วงนี้มาดริดดูย่ำแย่จริงๆนะแฮนดิแคปเปิดมานะโอ้โหนิดหน่อยจริงๆนะเปิดมาแค่ปอแต่ก็คงไม่แพ้ ทีมเดิมๆถึงสองนัดติดนะครับผมนัดนี้ขอมองไปที่เรอัลมาดริดได้เลยนะครับแล้วมาดูกันอีกหนึ่งคู่แล้วผมก็ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์สำหรับค่ำคืนนี้เลยนะครับผมก็เป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะผมเตะเวลาตีสามตรงเป็นคู่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมเปิดเอติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทางท็อตแนมฮอตสเปอร์นั่นเองนะครับแมนซิตี้นะครับผมฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองนะครับผมนัดล่าสุดเนี่ยก็แพ้ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาก่อนหน้านั้นนะครับผมก็ยังโชว์ฟอร์มได้ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะครับผมก็แพ้ให้กับทางเซาท์แฮมป์ตันมาอีกนะครับผมก็ถือว่าฟอร์มย่ำแย่มากกลับกันกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ฟอร์มห้านัดหลังสุดนะชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองนะครับมาดูสถิติคู่นี้ที่เคยเจอกันนัดล่าสุดนะผมก็เป็นทางท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับผมบุกมาเยือนทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็กดแมนซิตี้ไปสามประตูต่อสองนะครับผมก็เป็น head to head ที่ทางแมนซิตี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับทางสเปอร์นะครับแล้วมาดูนัดล่าสุดของทางแมนซิตี้นะครับเหมือนที่ผมบอกไปว่าแพ้แมนยูมาแพ้เซาท์แฮมป์ตันมาแต่ฟอร์มในบ้านก่อนหน้านั้นนะผมชนะทางเชลซีมาได้ถึงสี่ประตูศูนย์ก่อนหน้านั้นนะผมเสมอเอฟเวอร์ตันชนะลิเวอร์พูลเท่ากับว่ามาตรฐานในเอติฮัดสเตเดียมเนี่ยของทาง แมนซิตี้เนี่ยถือว่าทำได้ดีมากนะผมกลับกันกับสเปอร์นะผมนัดล่าสุดก็โดนอาร์เซนอลมาถึงสองประตูศูนย์นะผมโดนในครึ่งแรกด้วยนะครับผมแต่ฟอร์มไปเยือนชนะพาเลซมาได้นะครับผมเสมอเบรนท์ฟอร์ดก็ถือว่ามาตรฐานของทางสเปอร์ก็เริ่มกลับมาดีขึ้นเรื่อยๆนะผมถึงนัดล่าสุดจะแพ้แต่ต้องเข้าใจว่าช่วงนี้อาร์เซนอลเขาฟอร์มร้อนแรงจริงนะแต่ถ้าให้มองในเรื่องลำดับตอนนี้นะผมแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่อันดับที่สองถ้าชนะนัดนี้นะผมก็จะไล่ไล่ตามอาร์เซนอลนะผมก็จะห่างเหลือห้าคะแนนเหมือนเดิมแต่ถ้าให้มองในเรื่องสเปอร์เนี่ยถ้าชนะนัดนี้นะผมก็อยู่ลำดับเดิมเพราะว่าแต้มห่างจากนิวคาสเซิลถึงห้าคะแนนจะไล่แค่ระยะห่างเหลือแค่สองคะแนนนะครับแล้วมาดูฟอร์มสุดโหดของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ในบ้านนะครับผมเก้านัดชนะไปเจ็ดเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งแล้วเรื่องสุดโหดของแมนซิตี้อีกหนึ่งอย่างนะผมฟอร์มในบ้านเนี่ยเก้านัดจบได้ถึงสามสิบเอ็ดประตูและเสียไปถึงสิบประตูนะผมเสียประตูเยอะมากนะครับผมแล้วก็จบสกอร์ได้เยอะมากกลับกันกับฟอร์มไปเยือนของสเปอร์นะครับผมก็เก้านัดชนะสี่เสมอสามแพ้ไปสองนะผมจบได้สิบหกนะผมและเสียไปสิบสองก็เสียประตูเยอะเหมือนกันแต่ถ้าให้มองในเรื่องความพร้อมสิ่งที่น่าเป็นห่วงของแมนซิตี้ก็มีในรูปแบบเดิมก็คือรูเบนดิอาร์สนะผมที่ยังไม่พร้อมนะครับผมก็ เป็นน่าเป็นห่วงนะผมก็ขาดรูเบนดิอาร์สไปเหลือเหมือนแบบว่าขาดแนวรับที่สำคัญเลยนะก็ทำให้รูปเกมรับของแมนซิตี้ดู เบาบางมากเลยนะครับผมกลับกันกับท็อตแนมสเปอร์นะครับผมแทบจะเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็ขาดแค่ลูคัสโมล่านะครับผมกับเบนคานคูแต่ที่เหลือก็พร้อมหมดก็กลับว่าสองทีมนี้ก็ line up ถ้า น่าเป็นห่วงมากกว่าก็ต้องมองไปทางที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะผมที่ต้องมาตั้งรับเกมรุกของทางท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่ดูเกมไวสวนไวอย่างนี้นะครับผมและการจบสกอร์ของทางท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็ดูน่ากลัวถึงนัดล่าสุดจะดูแผ่วไปหน่อยแต่นัดนี้ผมมองว่าสเปอร์ก็ยังมีความน่ากลัวอยู่เหมือนเดิมนะครับถ้ามองจริงๆนะครับผมผมก็ยังมองว่าแมนซิตี้นะผมมีโอกาสที่จะไม่ได้ชนะขาดถึงสองประตูนะถามว่าชนะไหมก็ยังมีโอกาสสูงมากที่จะชนะนะครับแต่ถ้าให้มองจริงวันนี้ผมก็ยังแนะนำไปที่สกอร์สูงดีกว่านะครับผมถ้าใครชื่นชอบผมก็แนะนำให้เลือกสองช่องทางดีกว่าให้ไปที่สเปอร์หรือสกอร์สูงนะครับผมแต่ถ้าเน้นให้เลือกไปที่สกอร์สูงนั่นเองนะครับอ่าวันนี้ก็คัดประเด็นทั้งหมดสามคู่นะครับผมก็อย่าลืมอย่างหนึ่งนะผมใครที่อยากเข้ากลุ่มกับเรากดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยและใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับผมคอมเมนต์มาได้เลยนะครับแล้วก็หนึ่งทุ่มตรงเรามีไลฟ์สดเข้ามาพูดคุยกันนะผมก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ